สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะวันนี้พาทุกคนนะครับมาอยู่กับทีมงานน.จิรวัฒน์นะ ช่วงนี้นะเป็นช่วง ฤดูเก็บเกี่ยวผลผลิตอ้อยนะ นี่นะทีมงานน.จิรวัฒน์นะครับวันนี้ลงแปลง3คันนะ นิวแลนด์7840นะ นี่นะลูกพี่ใหญ่ ทีมงานนี้สุดยอดนะ นี่นะครับ นี่3คันเลย โอ้เสียงท่อไม่ต้องพูดถึงนะลั่นๆเลยนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับคันแรกนะครับแต่งสวยนะท่อลั่นๆนะครับ โอ้ นิวแลนด์นะ TM 7040นะคันแรก นี่นะวันนี้ลงลิปเปอร์นะ นี่นะคันที่สองนะครับ ที่ใหญ่ คันนี้นะนิวแลนด์นะ ที่7060นะ ลงลิปเปอร์เหมือนกันนะครับ นี่นะ โอ้สุดยอดนะ3คันนะครับ โอ้นะไกลๆก็7840นะ ทีมงานคุณภาพนะครับทีมนี้ สุดยอดจริงๆนะ ลงแปลงทีอลังการเลยนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดู อีกหนึ่งคันนะครับท่อลั่นๆคันนี้ตัวแรง ลงผ่าน4นะครับอีกคันหนึ่ง ดูนะไกลๆเลย นี่นะครับ อีกหนึ่งคัน โอ้ดูท่อนะ สุดยอดจริงๆทีมงานน.จิรวัฒน์นะ โอ้ ลงผ่านสี่นะครับ7840ลงผ่านสี่ โอ้สุดยอดครับ ฝุ่นไม่ต้องพูดถึง ลงลึกๆเลยนะ นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่ง ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศนะ ของทีมงานน.จิรวัฒน์นะลงทำงาน3คันนะ นี่นะครับบรรยากาศวันนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ